น้าแป๊ะมาแนะนำการแต่งรถนะครับในรุ่น Elegant หนึ่งจุดเก้า สีดำลำนี้นะครับ คันนี้คุมโทนดำนะครับ Super Black นะฮะสาย dark นี่ต้องตามเลยนะครับ จัดโปรพิเศษนะครับ ใช้เงินดาวน์พร้อมแต่งนะครับ ออกรถเพียง สองแสนห้าหมื่นห้าพันสองร้อย บาทนะครับ ผ่อนสบายๆนะฮะ หนึ่งหมื่นแปดพัน กว่าบาทเท่านั้นเองนะครับ ของแต่งมีอะไรบ้าง เดี๋ยวนะแป๊ะพารีวิวให้ดูนะครับ เต็มเหนียวฮะคันนี้นะครับ ไปชิ้นแรกเลยครับ ล้อนะฮะ งานล้อเบา performing นะฮะ สีทรายทอง สีน้ำตาลนะเรียกได้นะฮะ รุ่นนี้เป็นรุ่นพิเศษนะ ขอบจะสีเข้มเงานะครับ ข้างในจะเป็นทรายนะครับ สวยงามนะฮะ สีทองมีตัวหนังสือนะฮะ มีสติ๊กเกอร์ติดนะฮะ อันนี้ไม่หลุดลอกนะครับ ขอบ สิบแปด นะฮะ อันนี้ by KM Racing นะฮะ แต่งที่น้ากมลการยางนะครับ รัดด้วยยาง TOYO ST สาม นะฮะ สองหกห้า หกสิบ สิบแปด ล้อโตโย่เนี่ยรุ่นนี้ เอส ที สาม นี่จะเงียบนะฮะ เสริมด้วยคิ้วล้อดำด้านของน้ากมลนะครับ ช่วงล่างเปลี่ยนเป็นโช้ค Profender สี่ ต้น พร้อมสปริงโหลดข้างหน้านะฮะ Green Series ปรับได้ สิบหก ระดับ แล้วก็ปรับองศาด้วยปีกนกคู่หน้าของ Profender นี่นะครับ เสริมด้วยกันโคลงคู่หน้านะฮะของ เค เอ็ม ทั้งคู่หน้าคู่หลังนะฮะเปลี่ยนใหม่หมดนะเป็นของ เค เอ็ม ข้างหลังเป็น Piggyback ซับแข้งปรับ แปด ระดับนะครับหน้าลงนิ้วครึ่งหลังลง สอง นิ้วนะฮะท้ายไม่โด่งนะครับ นั่งสบายๆเลย เจ็ดแปด คนไม่ติดนะครับ รับประกันครับหนาเสร็จเรียบร้อยครับ เค เอ็ม Racing Shop พร้อมกันศาสตร์สี่บานนะฮะ พร้อมกันศาสตร์สี่ สี่บานนะครับ ของ isuzu Metro MU-X นะครับ แนบเนียนนะฮะ แล้วก็ฟิล์มนะฮะ ให้อย่างดีเลยนะฮะในโปรนะครับนาโนเซรามิกนะฮะ รับประกัน สิบ ปีของ Ultimate นะครับ อยู่ข้างในมองออกมาสว่างนะ ข้างนอกมองเข้ามาจะมืดนะ จะเข้มนะฮะ ป้องกันแสง ยู วี ได้เกือบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ รับประกัน สิบ ปีนะครับนาโนเซรามิก ทั้งคันนะฮะ เลือกเปอร์เซ็นต์ได้นะครับ มี สี่สิบ หกสิบ แปดสิบ นะครับ พร้อมล็อกยางอะไหล่นะครับ คันนี้เซอร์ไพรส์มากเลยนะครับ คุมโทนดำนะฮะ Super Black นะฮะ ท่าน เอฟ ซี ชอบมากนะคันนี้สั่งแต่งพิเศษนะฮะ ภายในเนี่ยเดี๋ยวนะแป๊บเปิดให้ดูนะฮะ เป็นเบาะจากโรงงานนะฮะ เบาะหนังนะฮะ เป็นสีน้ำตาลอ่อนนะครับ สี truffle brown นะฮะ แต่ตอนนี้ท่าน เอฟ ซี สั่งเปลี่ยนเลยนะครับนะแป๊ะก็เลยจัดโปรพร้อมเบาะหนังนะฮะ เกรดพรีเมียมนะฮะ เย็บเหมือน อาร์ เอส เลยนะครับ เดินด้ายเขียวสลับเทานะครับ เดี๋ยวเราไปดูภายในกันครับ เปลี่ยนหมดเลยนะฮะ มีระบายความร้อนด้วยนะครับ แล้วก็หัวหมอนนะฮะ อาร์ เอส เลยเนี่ยฮะ ดูฮะ ดูการเย็บนะฮะ เย็บเรียบร้อย เกรดพรีเมียมนะฮะ เย็บเหมือน อาร์ เอส เลยนะครับ ดูแผงประตูครับ ดูแผงประตูเลยทีเดียวเลยนะครับ เนี่ยเย็บเดินด้ายฝีจักรนี่เรียบร้อยมาก เนี่ยเป็นหนังเกรดพรีเมียมนะฮะ เหมือนของ อาร์ เอส เลยนะครับ อ่า แล้วก็ตรงนี้นะฮะก็เปลี่ยนนะครับ ปกติเป็นสีน้ำตาลอ่อน ตรงนั้นก็เปลี่ยนนะครับ แล้วก็ตรงข้างคอนโซลเกียร์นะครับ เนี่ยก็เปลี่ยนนะฮะ เห็นไหมฮะ แล้วก็ตรงคอนโซลนะที่เปิดปิดคอนโซลนี่ก็เปลี่ยนนะครับ เซอร์ไพรส์นะครับ อ่าเดี๋ยวให้น้องเขาโพสให้ดู ดูแผงข้างด้วยครับ แผงข้างทั้งสี่ประตูนะฮะ เปลี่ยนหมด นี่เบาะเห็นไหมฮะเย็บหมดเลยแถวสามด้วยนะฮะเปลี่ยนเป็นหนังเกรดพรีเมียมสีดำนะฮะเดินได้เขียวเทาเหมือนกับ อาร์ เอส นะครับเอออันนี้ของของเดิมนะฮะที่ถอดออกมาจากรถนะฮะตอนแรกนะฮะทั้งชุดโช้คสปริงปีกนกคืนท่าน เอฟ ซี ไปนะฮะใส่ใหม่ให้ดียิ่งขึ้นนะฮะขับสนุกขึ้นนะครับแล้วก็พรม หก ดี นะครับดูอันนี้ก่อนเลยชิ้นนี้ก่อนเลยนะฮะพรม หก ดี นะแป๊ะเนี่ยให้เนี่ยปูทั้งคันนะครับอันนี้ดำได้ดำนะฮะเดินนะมันมีดำเดินได้ดำได้แล้วก็ดำเดินได้แดงดำเดินได้ครีมนะครับปูทั้งคันอันนี้ด้านหลังนะครับด้านหลังเบาะนะครับก็เปลี่ยนต่อไปตรงพื้นนะฮะคู่หลังนะครับก็พรมดำได้ดำให้น้องเขาโพสได้ดูนะครับ มันมีสามสีนะฮะอันนี้จากรุ่น Elegant หนึ่งจุดเก้า นะฮะสีดำนะครับ คุมโทนดำนะคันนี้เซอร์ไพรส์มากเบาะสวยเลยนะครับเปลี่ยนใหม่เป็นดำกล้องบันทึกหน้าพร้อม memory card นะฮะใช้งานได้จริงนะครับรับประกันนะครับ อยู่ในโปรนะฮะดูนะฮะ พร้อมโช้คค้ำฝากระโปรงคู่หน้าครับ ขึ้นไปเลยนะเห็นไหมฮะโช้คค้ำฝากระโปรงคู่หน้าครับมากับรถไม่มีนะฮะจากฟาร์ม MU-X จากน้าแป๊ะนะให้นะครับ นี่ครับไม่ต้องยกนี่เลยครับไม่ไม่ต้องยกขึ้นเลยครับขึ้นเลยครับ โช้คค้ำฝากระโปรงรถยุโรปเลยครับอยู่ในโปรนะครับอ่าเราน้าแป๊ะลองปิดให้ดูนะครับแค่ดึงลงมานะฮะ อ่าแล้วก็ปล่อยประมาณนี้นะคืบหนึ่ง น้าแป๊ะขอย้ำโปรอีกทีนะครับใช้เงินดาวน์นะฮะพร้อมแต่งนะครับออกรถเพียงนะครับ สองแสนห้าหมื่นห้าพันสองร้อย บาทนะครับผ่อนสบายๆ หนึ่งหมื่นแปดพัน กว่าบาทนะฮะจิ๊บจิ๊บครับยกลำนี้ไปได้เลยนะครับจากฟาร์มน้าแป๊ะฟาร์ม MU-X นะครับรอท่านอยู่นะครับอยากได้โปรเด็ดๆดีๆนะฮะทักหาโทรหาน้าแป๊ะได้นะฮะจากน้าแป๊ะ isuzu ฟาร์ม MU-X ครับ